ဘယ်ကနေပြန်လာတာလဲ กลับมาจากที่ไหน กลับมาจากที่ไหน ဘယ်ကနေပြန်လာတာလဲ กลออะบอกลับ มออามา จออากอจาก ทออีไม่ที่ ฮอนอไอไหน กลับมาจากที่ไหน ဘယ်ကနေပြန်လာတာလဲ ဈေးကနေပြန်လာတယ် ဈေးကနေပြန်လာတာ กลับมาจากตลาด กลับมาจากตลาด กลออาบอกลับ มออามา จออากอจาก ดอลออาดอตลาด กลับมาจากตลาด ဈေးကနေပြန်လာတာ အခြေအနေကဘယ်လိုလဲ เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง အခြေအနေကဘယ်လိုလဲ บอเอนอเป็น ยออะงอยัง งอไอไง บออางอไม่ถูกบ้าง เป็นยังไงบ้าง အခြေအနေကဘယ်လိုလဲ ကော်ဖီဆိုင်သွားကော်ဖီဆိုင်ကိုသွားမယ် จะไปร้านกาแฟ จะไปร้านกาแฟ จออาจะบอไอไป รออานอไม่ถูกร้าน กออากา ฟอแอเฟกาแฟ จะไปร้านกาแฟ ကော်ဖီဆိုင်ကိုသွားမယ် ဟုတ်ကဲ့ရပါတယ် ก็ได้ครับ။